สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับ ร้านมิกิเค้กนะครับ
ติดตามตุ้งก็ตรงนี้ครับ
เดี๋ยววันนี้จะมา สอนวิธีปั๊มตายางนะครับ
วันนี้ผมจะมารีวิว
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ช่องอะไรครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวอันนี้นะครับ
ตอนนี้ฟันต้นกล้าหายแล้วใช่ไหมลูกเจ็บไหม กำลังรอฟันขึ้นอยู่ใช่ป่ะ วันนี้จะมารีวิวอะไรลูก
อีนี
นี่่ ตายางปั๊มแก้วครับตอนนี้ต้นกล้าเปิดร้านใหม่ใช่ไหมลูกเปิดร้านอะไรลูก เปิดร้าน
อายุ
อะไรไม่ใช่ประยุทธ์เปิดร้านเค้กนะครับใช่ไหม อย่าลืมมาอุดหนุนต้นกล้าด้วยนะคะลองประแกะกันดูนะคะมันมีอะไรมั่ง อันนี้เป็นตายางสีขาว อันนี้เป็นน้ำยาลบนะครับ นี่อันนี้เป็นตายางครับร้านชื่อมิกิเค้กนะครับอยู่แถวพระราม2นะครับก็แกะออกมาก่อนนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสีขาว แกะออกมา เขาบอกว่าอันนี้สามารถ ปั๊มได้ถึง 3,000 ชิ้นเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวจะมาลองปั๊มดูกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ให้ปั๊มใส่แก้วหนาหน่อยนะครับแล้วเวลาแปะก็แปะเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ แจ้งใหม่นะครับไม่ใช่น้ำยาลบนะครับอันนี้เป็นหมึกนะครับ วิธีใช้ก็ เขาในขวดเขาบอกเขียนแบบนี้เทหมึกลงไป อ๋อมันเป็นครีมอะลูก อ๋อนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เองลูก เสร็จปุ๊บเขามีไม้พายให้นะครับ ก็ ลองงี้นะทุกคน ปั๊มลงไปอย่างนี้ อ๋อนี่ไงเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน เอ๊ะเป็นอย่างนี้แล้วทุกคน เสร็จแล้วเราก็ ปั๊มเลยนะ ปั๊มตรงไหนดีให้ทุกคนดู ว้าว ได้แล้วทุกคน ปากแก้ไว้อย่างนี้ทุกคน ให้หมึกมันแห้ง อันนี้ก็คือตอนแรกมันเป็นตลับเปล่าๆเป็นฟองน้ำนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เทหมึกอันนี้ครับ ลงไป เหมือนเป็นสีเหมือนสีพิมพ์ผ้าครับ เป็นครีมๆหน่อยนะ แล้วก็ปั๊มแบบนี้นะครับ นี่ ร้านต้นกล้านะครับ มิกิเค้กนะครับ มีทั้งเค้ก มีทั้งน้ำชาเขียวโกโก้นะครับ น้ำพันนะครับ ถ้ายังไงนะครับ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนต้นกล้าด้วยนะครับ ต้นกล้าครับ
กลับจะลาไปก่อนบ๊ายบายกับร้านมิกี่เค้กสุดที่รัก
<laughs> อาจจะชอบต้นกล้าทำไงโลก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็น subscribe บ๊ายบาย
<laughs> ฝากร้านพวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย